ยอมรับกำลังจีบ แซมมี่ เคาวเวลล์ แชมป์ ชนาธิปรับแมนแมนกำลังตามจีบ แซมมี่ เคาวเวลล์สวย ตรงสเปคโล่งคดีลูกหนี้จบด้วยดี เรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝนที่ผ่านมาได้ท่ามกำลังใจอย่างล้นหลามสำหรับนักแสดงหนุ่มแชมป์ ชนาธิป หลังจากก่อนหน้านี้เดินหน้าฟ้องร้องลูกหนี้เพราะได้รับความเดือดร้อน ต้องดูแลคุณพ่อที่ป่วยหนักล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่าไกล่เกลี่ยกันลงตัวคู่กรณียอมผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนแต่ก็ต้องรอลุ้นว่า แต่ละเดือนจะได้เงินไหม เพราะต้องสำรองเงินไว้รักษาคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ส่วนทางด้านสารของความรักหลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับสาวแซมมี่ เคาวเวลล์เจ้าตัวก็ยอมรับแบบแมนๆว่ากำลังตามจีบฝ่ายหญิงอยู่ เรื่องหัวใจกับแซมมี่ เคาวเวลล์ ก็ผมจีบเขาอยู่ครับยอมรับแบบแมนๆเลยว่าจีบเขาอยู่เริ่มต้น จากที่ไลฟ์สไตล์ความคิดการใช้ชีวิตที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนเท่เป็นคนเก๋ ก็กีฬาพาเชื่อมไปแล้วเขาก็เป็นคนสวยอยู่แล้ว ถามว่าเขารู้ไหม ก็คิดว่าเขาน่าจะรู้นะ ข่าวออกไปเขาก็น่าจะรู้แล้ว และเรียกว่าผมกำลังจีบเขาอยู่ก็ทำลายกำแพงค่อนข้างยากประมาณหนึ่งเขาหน้านิ่ง ด้วยเราก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน ก็ชอบเขาแหละครับเลยจีบมันเป็นแค่ความรู้สึกเลยยอครับ ใช้ความรู้สึกนำหน้าถ้าพูดให้หลอกคือใช้ใจเลยครับ มีลุ้นไหม เราทำเราก็ต้องลุ้นแหละครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเพิ่มความสดใสให้เราด้วย ที่เขาเจอมิจฉาชีพเราก็ support ในด้านจิตใจครับ เราเพิ่งขึ้นศาลมาก่อน เราก็พอมีข้อมูลกับตำรวจและทนายบ้าง เราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยอยู่แล้วครับ เท่าที่ได้สังเกตก็รู้สึกว่า ตอนนี้เขาสบายใจขึ้นนะแต่เขาเป็นคนที่มีพลังบวกอยู่แล้วด้วยแหละ แต่ก็ยังมีความเครียดอยู่แต่ก็คอยให้กำลังใจตลอด ถามว่าคาดหวังกับความรักครั้งนี้ขนาดไหน ก็คาดหวังนะคาดหวังให้เป็นความรักที่ดีเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีต่อกันเข้าใจกันเป็นคู่ชีวิตที่ดีก็ค่อนข้างจริงจังครับ ก็ผมลุ้นให้เป็นแบบนั้นครับ เรื่องของคดีความจบลงด้วยดีคู่กรณียอมผ่อนคืน คดีหลังจากวัยนยทที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็จบลงด้วยดีคู่กรณีเขายอมผ่อนคืนเป็นระยะเวลา 2 ปีก็ผ่อนมาได้ 1 เดือนแล้วสภาพจิตใจก็โอเคขึ้น มันเกิดขึ้นจากการเจรจาทั้งสองฝ่าย ก็จบลงตามที่ตกลงกันถามว่ากังวลไหม ก็กังวล เราก็ต้องมาลุ้นทุกเดือนว่า เขาจะจ่ายไหมเดือนต่อไปเขาจะจ่ายไหม ก็ต้องลุ้นทุกเดือนวันที่คุยในศาลเขาเองก็รับปากมีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรที่ผ่านมา ก็ระวังเกี่ยวกับการทวงหนี้แต่เราไม่ได้ทวงหนี้โหดอะไร ก็ทำตามกระบวนการตามกฎหมาย ตอนนี้ก็สบายใจไปหนึ่งเปราะแต่ก็ต้องลุ้นทุกเดือน แต่ถ้าเราได้เงินก้อนเดียวเลยก็คือจบแต่พอเขามาเฉลี่ยมัน ก็จะเกิดความลุ้นว่า เขาจะจ่ายไหม จ่ายตรงไหนก็กังวลแต่เราไม่อยากมีปัญหาอะไรต่อเนื่อง ก็อยากให้อีกฝ่ายผ่อนคืนตามกำหนดเพราะเราไม่ได้อยากมีปัญหาบาดหมางอะไร ตอนนี้การเงินก็ดีขึ้นแต่ต้องสำรองเงินไว้รักษาคุณแม่เพราะคุณแม่ก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายเหมือนกันแต่การตอบสนองยาของคุณแม่จะดีกว่า หลังจากวันที่ 20 พฤษภาคมรู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้นดวงดีขึ้น เอาง่ายๆแค่เรื่องที่จอดรถที่โรงพยาบาลก็ช่วง หลังจะได้ที่จอดรถง่ายขึ้น ก็รู้สึกว่าหลังจากคุณพ่อเสียไปตัวเองก็พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิทำความดีทำจิตใจให้ผ่อนใสพอเรามีสติมากขึ้น ก็ทำให้การคิดการตัดสินใจของเราง่ายขึ้นด้วย